เราเลิกกันเถอะ
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ กูไม่เคยคิดจะเลิกกับมึงเลยนะเว้ย
เราเดินทางผ่านวันเวลา
มึงไม่เคยอยู่ในหัวกูเลยอ่ะ
หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา
กูเจ็บอ่ะ พอเถอะ
ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา
เรื่องของเราอ่ะ
ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา
กูขอโทษจริงๆนะ
ผ่านไปนานแล้วอะ
ความรัก
โอเคแล้ว
ที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว